สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยาย สุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็ขับรถในป่านะคะ ดูข้างทางเด้อพี่น้องจ๋า ดูข้างทางก็มีแต่ดอกรูปีน่าเด้อจ้า ยายพาชมเด้อ ยายจะขับค่อยๆ เพราะว่าไม่มีรถมาเนาะ มีรถยายอยู่คันเดียว ยายก็เลยจะขับไปเรื่อยๆ นะคะ ให้ชมวิวข้างทาง ให้ชมวิวข้างทางเด้อ มีแต่ดอกลูปีน่าเด้อพี่น้องจ๋า ดอกลูปีน่าจ้า งามบ่พี่น้อง งามบ่จ้า ประเทศไอซ์แลนด์มีแต่ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ธรรมชาติสร้างมา <laughs> ธรรมชาติสร้างมา ยายค่อยๆ ขับเด้อเนี่ย ยายไม่กล้าขับไว เดี๋ยวก็เพื่อนๆ ก็จะเวียนหัวว่า เอ๊ะ ทำไมไปขับรถไวจัง ขับรถไวแล้วยังคุยด้วย ยายค่อยๆ ขับเด้อ มันอาจจะกระชงกระเชงนิดหนึ่งเด้อ เพราะว่ามันเป็นลูกรังเด้อพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ทางลาดยาง อันนี้มันเป็นป่านะคะ พาเที่ยวป่าเด้อวันนี้ พาเที่ยวป่า เที่ยวป่าไปเรื่อยๆ ป่ารูปีน่า ลูปีน่า สายสเลนลูปีน่านะคะ ตรงนี้อยู่เขตโคปโบกจ้าพี่น้องจ้า อยู่เขตโคปโบก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่มีแดดได้เห็นเลย ได้แค่นี้ก็ยังดีแล้ว ขอให้มีวิดีโอลงแล้วยายก็ได้ เมื่อกี้ก็ขึ้นไลฟ์สดไป ตอนนี้กำลังขับรถกลับนะคะ ยายก็ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ขับรถกลับนะคะ ขับรถกลับแล้ว กำลังจะขับรถกลับนะคะ ขับรถกลับบ้าน ข้างทาง เห็นไหมคะพี่น้อง เสาไฟที่ประเทศไอซ์แลนด์นี่นะคะ คือเสาไฟ เสาไฟเขามีเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ เหล็กเขามาตรฐาน เหล็กเขามาตรฐานโยงขนาดว่าลมแรงขนาดไหนก็ไม่เป็นไร ลมแรงขนาดไหนก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ที่ยายมาก็เวลาในขณะนี้ก็เที่ยงพอดีแล้ว ไม่มีแดดเลย ไม่มีแดด สว่างมืดแค่ 3 ชั่วโมงเด้อ ยุโรปตอนช่วงนี้เด้อพี่น้องจ๋า ยุโรปสว่างแล้วก็มืด 3 ชั่วโมง ยายจะขับรถพา FC ชมดอกไม้ เที่ยวไอซ์แลนด์นะคะเนี่ย เนี่ยคือเที่ยวไอซ์แลนด์ ใครว่างๆ มาเที่ยวไอซ์แลนด์เด้อเนี่ย มีแต่ดอกไม้ ดอกไม้ ยายพาชมดอกไม้ ยายสุพาไปไหน ไปถ่ายดอกไม้ให้ดู <laughs> ถ่ายดอกไม้ให้ดูเด้อพี่น้องจ๋า ว่างๆ ก็มาชมเด้อ อย่าอยู่ประเทศไทยหลาย มาชมประเทศไอซ์แลนด์มั่ง อยากแบ่งปันนะเนี่ย อยากแบ่งปัน อยากแบ่งปันให้เห็น ใครไม่ได้เห็นก็เห็นกับยายเด้อ นี่ นี่ ขับรถแล้วก็คุยไปด้วย ขับรถด้วยคุยไปด้วย เดินถ่ายวิดีโอคนเดียว อยู่ในป่า อยู่ในป่า อยู่ในป่าเด้อพี่น้องจ้า โอ้ย ยายก็ขับมาถึงนี่แล้ว นี่ ตอนนี้ก็มาถ่ายให้ดูเด้อ ดอก อันนี้ดอกสีม่วงๆ เด้อพี่น้องจ๋า ดอกสีม่วงๆ มันก็ออกเขียว สีม่วงๆ เขียวๆ พาชม พาชมป่า ป่านี้มีวิหค เฝ้านับนกร้อยพัน มาช่วยกัน ช่วยกันชมไพรนะเพื่อนเอ๋ย นี่ก็ป่านี่อีกอะ นี่ทางเดินเด้อพี่น้อง นั่น อัน ไอ้ต้น บางคนเขาเรียกต้นสนเนาะ ยายก็เรียกแต่ต้น ต้นในคริสต์มาส เพราะยายเห็นเขาเอาไปทำคริสต์มาสเนาะ เอาไปทำต้นคริสต์มาส ยายก็เรียกแต่ต้นคริสต์มาสเลยพี่น้องจ๋า เรียกแต่ต้นคริสต์มาสเด้อ มาชมป่า ชมวิวทิวทัศน์ไปพลางๆ เด้อพี่น้องจ๋า ชมวิวทิวทัศน์ไปพลางๆ พาชมป่า คลิปยายสุภาก็มีประมาณนี้แหละ มีแต่ป่า มีแต่ป่าให้ชม มีแต่ป่าให้ชมเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยว ต้องเก็บ ความจำไว้เนาะ เดี๋ยวก็พอถึงหน้าหิมะเราก็ได้ถ่ายหิมะ แต่หิมะคงจะอยู่ไม่นานนะยายก็ได้ไปไทยเพราะปีนี้จะไปไทยไว ปีนี้จะได้ไปไทยไว ปีนี้จะได้ไปไทยไวนะคะพี่น้องจ๊ะ เดินเที่ยวป่าก่อน ธรรมชาติเนี่ยมัน ดูแล้วมันสดชื่นเด้อพี่น้อง ดูแล้วมันสดชื่นพูดถึงสมัยก่อนบ้านเราก็ มีแต่ป่ายายเกิดมายายก็อยู่ในป่าเนาะยายเป็นคนป่าเด้ <laughs> พอบ้านเราเริ่มเจริญเรายายก็มาอยู่ในป่าอีกเนี่ยอยู่ประเทศไอซ์แลนด์อันที่จริงอะต้นไม้มันมีแค่ต้นอันนี้แค่เนี้ย มันไม่ได้ว่าจะมีเยอะ ขับรถก็มีแต่ หิน เทศนี้นะหินเยอะไปตรงไหนก็โล่งๆถ้าขึ้นตรงไปตรงเนินตรงไหนสูงๆเนี่ยก็จะมองเห็นแต่ภูเขาเนาะ แล้วก็มองเห็นแต่ อะไรนะหญ้ามอด หญ้ามอดกับหิน มองเห็นแต่หญ้ามอดกับหินเด้อพี่น้องจ้า ประเทศไอซ์แลนด์ก็มีนก ชมนกชมไม้ นกเขาก็ นกเขาก็ อนุรักษ์เด้อเขาไม่ได้ให้จับเหมือนบ้านเรา แต่บ้านเรานี่ ยิงนกยิงอะไรได้ที่นี่ยิงไม่ได้นะคะ มันก็มีหน้านี้เขาก็มีที่ให้ยิงนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ยิงตรงนี้เขามีที่ ที่ให้ยิงต่างหาก ที่เขาให้ยิงนกก็คือที่เขาจับให้จับเขาไม่ได้ให้จับไปทั่ว เขาก็ให้จับอยู่ เอ้ยพี่น้องจ้าเห็นไหมจ้า อยู่ไอ บริเวณนี้ ยายชอบภูเขานั่นนะเรามองเห็นภูเขา วิวทิวทัศน์ภูเขา ยิ่งอยู่ไกลยาย ไม่ได้ซูมเข้ามาใกล้ๆยายก็อยากให้ดูต้น ลูปิน่ามากกว่าเนาะดอกไม้ ดอกที่มันเกิดตามธรรมชาติ มีแต่ป่ามีแต่ป่าแถวนี้นะบลูเบอรี่เยอะ แต่แมลงเยอะ แบบเดือนสิงหา เดือนสิงหายายก็ได้เก็บ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้เก็บได้เยอะไหม มันแล้วแต่ถ้ามันมีแดดเยอะนะ บางปีก็เยอะเยอะนะ บางปีก็ไม่ค่อยมีแดดไม่ค่อยเยอะ แต่เขตบ้านยายนะไม่ได้เก็บขาย อยู่ต่างจังหวัดอะเขตต่างจังหวัดประเทศไอซ์แลนด์นะเขต อักรารี ภาคเหนือของภาคเหนือน่ะเขาจะเก็บขายบลูเบอรี่เขาเก็บขายอยู่ทางนู้น แถวบ้านยายก็มีแต่เก็บกินเอง <laughs> เก็บไว้ให้ตากิน ทำอะไรได้ก็เก็บให้ตากิน เก็บไว้ให้แกกินเอา ไม่ใช่แต่ตาหรอกบางทีลูกหลานเขาก็แบบ ถ้าเก็บได้เยอะก็ให้ลูกหลาน เขาก็กินกันเนาะ ไม่ว่าแต่เขาเลยยายก็กินใส่กับโยเกิร์ตมันอร่อยอร่อยแล้วก็มาปั่นดื่มแล้วพี่น้องจ้ะ ปั่นดื่มก็อร่อย ทำอะไรก็อร่อยบลูเบอรี่ ยายเวลายายเก็บอะไรยายก็เก็บเข้าปากเลยเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะมองเห็นมุม ที่สวยๆก็คือมุม ตัว โคปโวก เนี่ยตัวเมืองเขา มอง เห็นไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย ประมาณนี้แหละ นี่ อยู่อย่างนี้มันก็มองเห็นแม่น้ำไปทางนู้นน่ะนะ มองไม่เห็นแม่น้ำซูม ถ้าซูมเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็จะเห็นแม่น้ำชัดแต่มันก็จะหายไอ้นี่ไง มันจะหายต้นลูปีน่าถ้าจะซูมเอาแม่น้ำ ที่ยายกำลังถ่ายอยู่นี่ก็ใช้กล้องเด้อเนี่ย อันนี้ใช้กล้องเด้อ ยายก็ถ่ายกับโทรศัพท์มั่งถ่ายกับกล้องมั่งโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Yai Supa ไอซ์แลนด์ไทยนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามยายขอบคุณมากๆค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนา คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองมีคู่ครองก็ขอให้รักกันตลอดไป ร่างกายทุกท่านก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องจ๋า คิดถึงและรักทุกคนเด้อ FC ใหม่ๆก็ ถ้ายายยังไม่ได้ไปหาก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋าว่างและยายถึงจะได้ไปหาบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much. Thank you for watching. Bye bye.